เพราะว่าการการทำงานแบบผมทำงานคนเดียวนี่ก็บางทีก็มีเกิดปัญหาไหม เกิดเกิดเกิดปัญหามาก็ไม่รู้จะไปพึ่งใคร
ก่อนก่อนแรกนี้เราเราต้องรู้สึกให้พวกเขานี่เป็นลูกเราก่อน เราทำเรา เราต้องให้พวกยอนี่ความอบอุ่นก่อน
ช่วงบ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ศรัทธาการ์เด้นเพลส บ้านหทัยรัก
สลามอะตุลลอฮ์อะฮลันวะซะฮลันอะฮลันวะซะฮลัน مرحبا بكم أهلا وسهلا أهلا الحمد لله الحمد لله.
ท่านผู้ชมครับนี่คือ สตาร์อิดริสหรือบอบอเย เป็นผู้ดูแล บ้านอบูฮูรอยเราะห์เป็นสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า นะครับ ที่จังหวัดนราธิวาสแห่งนี้ เขาว่ากันว่าเป็นบ้านเด็กกำพร้าที่ตัรบิยะห์เด็กที่มีคุณภาพที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย ได้ยินกิตติศักดิ์มานานแล้วเรื่องราวของบ้านอบูฮูรอยเราะห์เป็นอย่างไรติดตามชมกันครับ สตาร์ทเริ่ม เปิดบ้านอบูฮูรอยเราะห์ความเป็นมาเป็นอย่างไรฮะลองเล่าเล่าให้เราฟัง
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลละห์ ผมก็เปิดสถานเรียนเด็กกำพร้าอบูฮุรอยเราะห์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผมมาอยู่ที่นี่ก็ ที่ผมเปิด สถานเด็กกำพร้าอบูฮุรอยเราะห์นี่ก็เนื่องจากผม ด้วยความจริงใจด้วยความบริสุทธิ์ใจที่จะเริ่ม
เริ่มเริ่มต้นยังไงตอนนั้น
เริ่มต้นก็แรกๆก็ พอดีก่อนนั้นก็มีเพื่อนมาอยู่ก่อน
อืม
อ่าพอดีเพื่อนได้รับตำแหน่งเป็นอิหม่ามมัสยิด ก็จะผมจะ มาแทนเขา
อืม
อ่า
ครับแต่ก่อนมาแทนก็เคยมาสอนที่นี่แล้ว
ครับ มาสอนที่นี่แล้ว
เออ
อืม ผมก็อัลฮัมดุลิลละห์ผมก็เรียนจากกุเวตก็จบทั้งอะไรศึกษาศาสตร์ตารบียะห์
อ่า
คือตารบียะห์ผมพยายามใช้วิชาที่ผมได้รับก็ โดยเฉพาะเด็กกำพร้าจะอยู่ยังไง แรกๆก็แน่นอนถ้ามีปัญหานะครับเด็กมาจาก มาจากพ่อแม่ไม่ไม่เดียวกันก็มีปัญหา จะอยู่ไม่ได้ แล้วก็เด็กก็มีปัญหา ไม่ยอมอยู่
ครับ
จากจากจากกลับบ้าน
อืม
ผมก็พยายามอัลฮัมดุลิลละห์ ด้วยความอะไรนะ ตั้งใจ ด้วยความ คือว่าโดยอิคลาสกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็พยายามที่จะ ให้เด็กให้ความอบอุ่นให้มากที่สุด
อืม
โดยเฉพาะภรรยาของผมเอง อ่าพอส่วนมากเด็กไม่อยากไม่อยากอยู่เพราะภาษาของเด็กนี่ส่วนมากก็จะก็จะอยู่แบบ ตามสบายของเขาอะ
ครับ
อยากละหมาดก็ละหมาดจะเรียนก็เรียนไม่เรียนก็ไม่เรียนอยู่ในนั้นแหละผมมาอยู่ที่นี่ก็อยู่ในกฎระเบียบ
ครับ
ก็รู้สึกว่าหนักอะอยู่ไม่ได้อึดอัดแล้วก็จะหนีก็มี
อึดอัด ครับ
นี่แหละตัวนี้
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เข้ามา
อ่า อ่าเข้ามา
อ่า
อ่าก็อัลฮัมดุลิลละห์พยายามที่จะให้เด็กนั้นเข้าใจ จะคุยให้ แบบทำให้เด็กนั้นรู้สึกว่าผมเป็นพ่อของเขา แล้วภรรยาก็เป็นแม่ของเขา
ครับ
นั่นแหละ
เด็กๆเขาเรียกเอ่อพี่ว่ายังไงนะฮะ
มามา
มามานะ
ค่ะ
เอ่อมีทั้งหมดกี่คนครับเนี่ย
สามสิบ
สามสี่คนนี่เป็นภรรยาอุสตาดเย
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับอิดริสนะฮะ เอ่อ มีวิธีการจัดการหรือบริหารจัดการกับชีวิตของลูกๆเราเนี่ยนะฮะตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนให้มีระบบระเบียบอยู่ในวินัยที่เราต้องการเนี่ยดูแลเขายังไงฮะ
ค่ะ ก่อนก่อนแรกนี้เราเราต้องรู้สึกให้พวกเขานี่เป็นลูกเราก่อน เราทำเรา เราต้องให้พวกยอนี่ความอบอุ่นก่อน
ให้ความรักเหมือนเป็นลูกเลย
ให้ความระบำเป็นลูกก่อนกว่าจะให้หน้าที่ของเขา พอสอนคุยอะไรให้ยอมีความอบอุ่นก่อนก็ได้ สอนอะไรก็ อัลฮัมดุลิลละ
ก็รักหมด
ค่ะค่ะ
คือให้ความรักก่อน
ค่ะเรารักพวกยอก็รักเพื่ออัลลอฮ์
นะ อืม
ถ้าเวลามีปัญหาอะไรก็ให้ยอแก้ปัญหาว่าที่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานว่าอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิฮิมมามาก็จะแก้นิสัยพวกยอไม่ได้ก็อัลลอฮ์ตัวตัวเขาอย่างเดียว
ครับ
ที่แก้ตัวปัญหาได้
ให้เขาเปลี่ยนแปลงเอง
ค่ะเวลาเขาทำอะไรก็ที่มามาไม่อยู่บาบอไม่รู้
นะ
ก็ให้พวกยอว่าอยู่แบบกับอัลลอฮ์ให้กลัวอัลลอฮ์
เออ ครับ
ก็มามาอ่านดาลีลที่ว่าว่าไม่ยะมัลมิสกาลซะรตินชัรยะเราะห์วะไม่ยะมัลมิสกาลซะรตินค็อยรยะเราะห์แค่นั้น
อืม
เวลายังมีปัญหาก็ อย่ากลัวอัลลอฮ์ใช่ไหม
ครับ
สอนให้พวกยอไม่ให้กลัวมามาบาบอค่ะค่ะ
ให้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ก่อน อุสตาดได้รับเงินสนับสนุนจากที่ไหนฮะเมื่อก่อนนี้
เงินสนับสนุนก็จากประเทศซาอุดีอาระเบียจากกรุงริยาด
ครับ
ครับ
จากองค์กร
องค์กรอมุลกุรอญะมียะฮ์อมุลกุรอ
ครับ ดูแลเรามากี่ปีฮะ
ก็มีสับ ก็ดูแลก็ประมาณหลายปีเริ่ม ปีสามสาม
ครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่อเมริกาหลังจากเกิดที่อเมริกาก็เขาก็ ก็ให้ผมดำเนินเอง
ก็คือเราต้องดูแลเอง
ดูแลดูแลเอง
หาเงินเอง
ครับครับอืม
ตรงนี้เป็นเรื่องที่ที่จากการที่เรารับเงินมาเราทำงาน ปรากฏว่าวันหนึ่งเขาตัดทุน เเราเองต้อง
อืม
ต้องหาเงินมาดูแลเด็กเองเนี่ยมีมีวิธีไหนฮะตอนนั้นคิดคิดยังไงจะเริ่มต้นยังไง
ผมเริ่มต้นด้วยผมผมหน้าที่ผมก็สอนที่บาลาที่มัสยิดเนี่ยก็คุยกับผู้ที่อยู่ในมัสยิดเนี่ยมะมุมเนี่ย
ครับ
เรื่องเด็กกำพร้าก็มีคนสนใจมากเลยบริจาคกับเด็กกำพร้าบอกปัญหาด้วย เพราะตั้งใจของผมก็ไม่อยากให้เด็กกลับบ้านให้เรียนต่อ
อืม
ให้เรียนต่อ
ครับ
ด้วยทางใจของผมอย่างนั้นก็ เพื่อนๆแล้วว่าที่ที่เรียนกับผมก็สนใจก็ให้ช่วยเหลือ
ช่วยการบริจาค
ช่วยเหลือ การบริจาคการบริจาคให้ซะกาตให้เงินซอดากออะไรแบบนี้
บริจาค มีช่องทางอื่นอีกไหมครับที่ที่สร้างรายได้ให้การการดูแลเด็กกำพร้าอย่างต่อเนื่อง
ผมก็ได้คิดกับภรรยาของผมว่าจะทำยังไงจะให้ มั่นคงอ่ะการใช้จ่ายของเด็กกำพร้าก็คิดทำ ลงทุนเล็กๆ
ครับ
ตอนนั้นลงทุนเล็กๆโดยโดยโดยซื้อของมาขาย
อ๋อ
แล้วก็มาผ่อนด้วย
อ๋อ
ผ่อนใครผ่อนอ่ะ
ซื้อของมาขายที่นี่ หมายถึงว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะ
เล็กน้อยใช่
ใครมาเยี่ยม เด็กกำพร้ามาบริจาคก็ซื้อของไป นะของผ่อนนี่ประเภทไหนแบบไหนเครื่อง
ไปมีโทรทัศน์มีมอเตอร์ไซค์ก็มี
เครื่องไฟฟ้า
เครื่องไฟฟ้าครับ
อ๋อ
อืม
เป็นไงฮะพอพอพอจะมีกำไรกำไรมาดูแล
ก็อัลฮัมดุลิลละห์พออยู่ได้อยู่ได้
ครับ
เพราะเราเราเอาได้กำไรสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าคนก็ไม่ว่าอะไรสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันสูงมากสูงใช่ไหม
ครับ
อ่าแต่ว่าเขาจะช่วยเด็กกำพร้า
อ๋อเขารู้ดีว่ากำไรนั้นเนี่ยจะมาตก
ได้ เราดูนี่เป็น อ่า อ่า
ถึงเด็กกำพร้า
อ่า
นะอัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์
ก่อน
เอ่อตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนเนี่ยทำอะไรบ้างครับ ลุก
ตื่นนอนแรกๆก็เก็บ <coughs> ที่นอนก่อน
เก็บที่นอนนะครับ
ค่ะ และ ผ้าอะไรผ้าห่มอะไรก็ไปแปรงฟันเอาน้ำละหมาด
อ่า อ่า
พอเสร็จเอาน้ำละหมาดก็ละหมาด ก่อนซุบละหมาดซุบไม่ใช่ละหมาดสุนัตก่อน
ซุบฮี อ่าละหมาดซุนนะห์ก่อนนะ
ค่ะละหมาดสุนัตก่อน
ครับ
และละหมาดซุบฮีเวนาทีอิหม่ามนี่ก็หัวหน้าเขาแบ่งให้
เขาขึ้นมาพร้อมกันเลยหรือว่าบางคนก็มี
ค่ะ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  ไม่ใช่เขาว่ามีหน้าที่ฝ่ายอิบาดะห์ดูแลอยู่ไง
อ๋อมีมีคนคุมอยู่
พอดีพอดีมามาตั้งเป็นระบบ
อ่าวางระบบไว้ว่า
วางระบบว่าประธานรองประธานฝ่ายทุกฝ่ายก็มีไฟ
มีฝ่ายอะไรบ้างฝ่ายอิบาดะห์มาสักครู่นี้ความสะอาด
ไฟ ไฟความสะอาด ไฟอะไร ไฟกีฬาทุกฝ่ายเหมือนกับระบบนักเรียนพอดีมามาเคยเป็นประธานโรงเรียนไง
กีฬาโอ้แบ่งหมดเลย ครับ
ก็เอาประสบการณ์ที่เป็นประธานที่โรงเรียนก็มาจัดการกับพวกยอ
มาวางระบบไว้ให้เขาดูแลกันมีหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าฝ่ายนะเป็นไง
ค่ะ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  แต่ว่า ทุกคนที่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบหน้าที่
ครับอืม
ต้อง
ดูดูเด็กเนี่ยมีระเบียบดูความตั้งใจของเขาแล้วก็ดูเหมือนเขาไม่ได้กลัว
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่ได้กลัวเอ่อ ดูดูจากสายตาพฤติกรรมเขาเนี่ยนะฮะเขาอยากจะเรียนรู้อยากจะมาพูดคุย
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
นะฮะเอาฝึกยังไงให้เขากล้าอย่างนี้ฮะ
มาม่าก็แรกๆนี่มามาสอนอัลกุรอานก่อน
อ่า
พอจะได้นิดนิดหน่อยหน่อยก็ให้สอนฝรุ่งน้อง
ครับ
มามาเอาที่ดาเลลที่นบีว่าบัลลิกอันนีวะลาอายะใครที่จะเป็นคนดีที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลกุรอานนั้นและสอนอัลกุรอานนั้น
ครับเป็นคนดี
เป็นคนดี
อ่าฮะ
ที่ยังไม่มีแล้วใน ในโลก
อ่าฮะคือให้ให้เขาได้เข้าใจกุรอานหะดีษของนบี
ค่ะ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 
แบบฉบับของของนบีแล้วก็ให้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์
ค่ะค่ะค่ะขอนบีค่ะค่ะ
นะครับ
ให้ยเกรงทุกเวลาไม่ใช่ว่าอยู่ต่อหน้าต่อตาผู้ใหญ่ไม่ใช่ให้กลัว
ครับ อืม เอ่อ เห็นมีสิ่งของข้าวของเอ่อสินค้า เอ่ออันนี้อันนี้ <coughs> ขายเพื่อที่นำเอาเอารายได้ไปทำอะไร
เลี้ยงพวกโยพอดีจะสอนพวกโยด้วยเวลาโยโตมาไม่ไม่มีงานทำก็มามาสอนแล้วอัลลอฮ์ไม่ให้ไปขอกับใครก็ให้
อ่า ครับ
อะไร ให้ทำงานด้วยตนเอง
อ่าให้มีอาชีพ
ให้ ให้มีอาชีพก็สอนพวกโยกำไรเท่านี้
อ่า อ่า
ตุนทันเท่านี้
ครับอืม
นี่จะระเบียบอะไรก็พวกโยจัดเอง
ซับ อ๋อเราไม่ต้องทำเลย
มามา ไม่พวกโยจัดซื้อหมดถ้าเวลาไม่มีของอะไรพวกโยเช็ด
อ๋อ
ยส่งมามาให้มามาสั่งอย่างเดียว
อัลลอฮฺอักบัร
พอถึงมามาพอ พ่อได้ของแล้วพ่อจะจัดระเบียบเอง
อัลฮัมดุลิลละห์นี่เป็นการจัดการที่ที่เป็นระบบนะครับนำความรู้มาใช้เพื่อให้สอดคล้องกับงานที่เอ่อเป็นระบบเช่นนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เห็นสภาพบ้านแล้วเนี่ยฮะเป็นร่องข้าง
<laughs> น่ากลัวนะ
ข้างบนอยู่ได้ไหมฮะ
ไม่ได้แล้ว
ข้างบนขึ้นไม่ได้นะครับพี่น้องนี่อยู่เฉพาะชั้นล่างเอ่อสภาพบ้านเนี่ยสอดคล้องกับวิถีของเขาไหมฮะเขาอยู่กันอย่างไรอึดอัดไหมเห็นว่าหลายคนทีเดียว
อึดอัดมาก
ฮะ
อึดอัดมากเวลากินข้าวนี่โอ้โหน่าสงสาร
ครับ
เราเป็นแม่นี่น้ำตาไหลเวลาพ่อยกกิน เวลานอนก็บางทีก็อดอดใจไม่ไหว
อืม เขาก็
นี่เวลาสอนอัลกุรอานก็ยุทับทับกันแบบนี้แหละ
อ๋อ
ก็สอนอัลกุรอานก็สอนเอง
อืม คาดหวังอะไรกับอนาคตนะเรารักเหมือนลูกเนี่ยนะฮะแน่นอนนะผู้เป็นแม่เนี่ย
ค่ะ
หวังแล้วก็ปรารถนาดีกับอนาคตของลูกๆหวังอะไร
อนาคตอนาคตของพวกลูกก็ให้อัลลอฮ์กูอันฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนาราแค่นั้น ขอให้อัลลอฮ์ให้พวกอย่าเป็นลูกสอนเลย
อืม
หวังที่ ที่ที่มากที่สุดก็คือกูอันฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนาราเพราะเราเป็นแม่นี้เรารู้สึกเลยฮะมะลัตฮุอุมฮุวะฮนันอะลาวะ วะฟิซอลิฮุฟีอามัยเราทนได้ทำไมพ่อขนาดที่ เด็กพ่อ ให้อัลลอฮ์ให้สมองอะไรเราปล่อย
ครับ มีเด็กที่เรียนดีบ้างไหมเกรดระดับที่
หลายคนมากหลายคนมากค่ะ
นะ อ๋ออัลฮัมดุลิลละห์มีฮะฟิซกุรอานไหมฮะ
มีค่ะทุกคนก็มีฮาฟิซแต่ว่า
อ๋อ
ส่วนมากก็ป ห้า ปห้า ปหกนี้ก็ อย่างยูซุกว่าแล้ว
ครับ เรียนชั้นอะไรนะเมื่อสักครู่
ปห้าทับหนึ่ง
ปห้า สอบได้ที่เท่าไหร่ครับ
สอบได้ที่หนึ่ง
สอบได้ที่หนึ่งดีใจกับเพื่อนไหม ดีใจนะเพื่อนเราเรียนเก่งไหม
อืม
อนาคตอยากจะเป็นอะไร
แพทย์
เป็นแพทย์ มาชาอัลลอฮ์อยากจะเป็นแพทย์ บ้านอบูฮุรอยเราะห์ ให้อะไรกับคุณบ้างครับ
ให้ความสุข
ให้ความสุขให้ความรักด้วยไหม
ใช่
มาม่าดีกับคุณไหม
อืมดี
มาม่าสอนอะไรคุณบ้างเล่าให้ฟังสิครับที่ประทับใจที่ที่รู้สึกว่า มันมันตราตรึงอยู่ในหัวใจของเรายังจำได้เนี่ยอะไร
สอนให้เป็นลูกศอและ
สอนให้เป็นลูกที่สอนแล้ว นะ คิดว่าอนาคตอยากจะเป็นหมอเนี่ยจะไปถึงจุดนั้นได้ไหม
ได้อินชาอัลลอฮ์
ขึ้นอยู่กับใคร
อยู่กับ พ่อแม่
อยู่กับพ่อแม่อยู่กับใคร
อัลลอฮ์
อยู่กับอัลลอฮ์ขอดุอานะ ขอดุอาว่าไง เคยขอไหมว่าเออไอความฝันที่เราอยากจะเป็น แล้วแล้วไปให้ถึง ฝันที่เราต้องการเนี่ย เราขอจากใครได้
อัลลอฮ์
ขอจากอัลลอฮ์นะอินชาอัลลอฮ์นะครับขอดุอาให้เธอได้เป็น นายแพทย์ชื่ออะไร อานิรุต ใช่ไหม นายแพทย์อนิรุต แพทย์หนุ่มที่ เป็นลูกกำพร้าและมีความสามารถนะครับ นะ เอ่อเคยมีช่วงเวลาที่ที่ลำบากที่เดือดร้อนมากไหมมีบ้างไหมที่ที่ขาดเงินไม่สามารถที่จะซื้ออาหารของดูแลเด็กเราได้นะเลี้ยงเด็กได้นะ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ตั้งแต่ผมมาอยู่ก็ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะ
เออ
อืม
ไม่มีเลยครับอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ
อ่าอาจจะเป็นเพราะว่า บ้านเด็กกำพร้าอยู่ในตัวเมืองเพราะคนมันเยอะ คนผ่านไปมา
ครับ
เยอะก็ดูส่วนมากวันหยุดนั้นเด็กก็อยู่จะอยู่เล่นอยู่ข้างหน้าเนี่ย คนมาถามไอ้นี่เด็กทำไมเด็กยังไงนะว่าเด็กกำพร้าเขาสนใจ
ครับ
อืม
เอ่อที่นี่เป็นบ้านอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยซึ่งเชื่อว่าถ้าเป็นพี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาสคงทราบดีนะครับว่าอาจารย์ อุสตาดอิดริสเนี่ยฮะดูแลเด็กกำพร้าอยู่ที่นี่ อันนี้เป็นสถานที่ของของ ขององค์กรเราเองหรือเปล่าหรือว่าเป็นของใครยังไงฮะสถานที่นี้ครับบ้านนี้
บ้านนี้เป็นของสำนักงานกรรมการอิสลาม ของนราธิวาส
ครับ
เพราะก่อนแรกๆเขาที่ที่ทำงานของสำนักงานกรรมการอิสลาม พอไปย้ายที่อยู่มัสยิดประจำจังหวัดก็ ก็บ้านนี้ก็ให้เช่า
อ๋อเราเช่า
ให้เช่า
ตอนนี้ยังเช่าอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่เช่าแล้วไม่ คือว่าเกิดปัญหามีไม่มีตังค์อ่ะ
ครับ
ทางทางกรรมการอิสลามก็ไม่ว่าอะไร
อืม
เพราะเป็นอะไรเป็นหน้าที่ของเขาแล้วลูกเด็กกำพร้า
ครับ แน่นอนนะเมื่อไม่ใช่เป็นของเราเองเนี่ย นะการที่จะให้ดูแลเด็กกำพร้าอย่างมั่นคงเนี่ยก็คงต้องคิดถึงอนาคต
ใช่ครับ
มีแนวทางไหนครับคิดอย่างไรในอนาคตถ้า ถ้าบ้านนี้เนี่ยดูว่าบ้านทรุดโทรมแล้วก็อาจจะมี ปัญหาในอนาคตได้มีแนวทางไหนครับที่จะเตรียมไว้นะ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ตอนนี้ก็ผมได้ซื้อที่แล้ว เฉพาะที่จะสร้างอาคารเด็กกำพร้าบ้านเด็กกำพร้า อยู่ อยู่ที่ติดกับสมาคมอิสลาม
ครับ
เนื้อที่ไม่กว้างเท่าไหร่แต่ว่าเป็นเนื้อที่ที่อยู่ในตัวเมืองในกลางเมืองเลย ก็อัลฮัมดุลิลละห์แรกๆจะซื้อนะซื้อไม่ได้เพราะ ราคาก็ล้านกว่าบาท หนึ่งล้านหกแสน แล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์มีพี่น้องเราให้มายืมเงินของเขาก่อน
อ๋อ
ไปจ่ายที่ดิน
เป็นเงินยืมมาแล้ว
เป็นยืมมาอ่าก็อัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละ ครับ
อ่าตอนนี้ผมก็อัลฮัมดุลิลละห์ผมก็ขอบริจาคจากพี่น้องของเราอ่ะเขาบริจาคอะไรก็จ่ายหมดแล้วอัลฮัมดุลิลละห์
จ่ายหมดแล้วด้วย
อ่าตอนนี้เลือกที่อาคารอย่างเดียวจะสร้างอาคารอย่างเดียว
อ๋อ ก็คือคิดวางแผนที่จะไปสร้างอาคารที่นั่น
ครับครับ
เป็นที่ของเราเอง
อ่าครับ
ที่ของมูลที่ละ
อ่า
นะคิดว่างบประมาณประมาณเท่าไหร่
อาคารนี้จะสร้างขึ้นสี่ชั้น
อ๋อ
อืมต้องใช้งบประมาณประมาณก็ สิบล้านกว่าบาท
ประมาณสิบล้าน
นะสินะครับอืมอืม
นะประมาณสิบล้านอินชาอัลลอฮ์ในอนาคต
แต่ก็ไม่ไม่ยากหรอกอินชาอัลลอฮ์
อ่า
นะ
ในอนาคตนะ
อ่าให้เราพร้อมก่อน
ครับ
อ่า เรียกบุเลย
มีอะไรอยากจะฝากนะฮะช่วงท้ายนี้กับพี่น้องผู้ชมรายการครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ก็ขอบคุณมากโดยเฉพาะ ตัวแทนจากมูลนิธิศรัทธาชนที่มาออกรายการในวันนี้ ก็ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราให้ให้กำลังใจเราทำงานให้และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผลบุญแก่พวกเราทุกคนอินชาอัลลอฮ์
อยากจะบอกอะไรกับบรรดาลูกทั้งหลายครับ
ค่ะ ก็บอกพวกยอนี่ให้ให้จำที่อายะอัลลอฮ์อัลกุรอานว่าเวลาเราตายแล้วเราไม่ได้ไม่ได้พึ่งใครแล้วเนาะ ถึงเวลาที่อัลลอฮ์ว่าเยามะยะคิรุลมารอุมินอะคี วะอุมมิฮิวะอบี วะซอฮิบะติฮิวะบานีให้พวกยอรำลึกตัวยอให้ยอพึ่งอัลลอฮ์อย่างเดียว ไม่ต้องพึ่งพ่อแม่ที่อยู่ที่แม่พวกยอมาอยู่ที่นี่ไม่ได้พึ่งพ่อมามามาบาบอหรอกพวกยอพึ่งอัลลอฮ์ แต่ว่าที่ผ่านผ่านไปแบบกับบาบอมามาเองสายผ่านอย่างเดียว ให้พวกยอจำทุกคนที่อายะอัลลอฮ์บอกเยามะยะคิรุลมารอุมินอะคีนี่พวกยอนี่โชคดีแล้วได้ฝึกตัวเป็นคนแรก ก่อนที่จะเสียชีวิต อัลฮัมดุลิลละห์ฟัวยานี่อัลฮัมดุลิลละห์ ไม่ใช่ว่าชมที่เราเลี้ยงไม่ใช่เนาะ อัลฮัมดุลิลละห์
ขอบคุณมากครับวันนี้ดีใจที่ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับขออัลเลาะห์
ค่ะค่ะ ค่ะ
ได้ ให้ใกล้ชิดกับนบีในสวรรค์นะ
ค่ะอินชาอัลลอฮ์อินชาอามีนอามีนอามีน
คือว่าอยากแนะนำให้ผู้ปกครองของเยาวชนโดยเฉพาะเด็กกำพร้า ก็ให้ มาดูแล เยาวชนของเราเพราะว่าสังคมเราตอนนี้ก็ มันปัญหามากโดยเฉพาะเด็กเด็กกำพร้า ที่ที่ว่าถูกทอดทิ้งโดยไม่ได้ดูแลเลยทำให้เด็กนั้นเกิดมีปัญหาในครอบครัว เลยเฉพาะการเรียน แล้วก็ ทางอะไรส่วนมากเด็กกำพร้าที่ผมได้เห็นก็เกิดมีปัญหาติดยาเสพติด แบบนี้แหละเขาก็อยากให้ ผู้ปกครองก็เล่นเรื่องนี้ด้วยให้มาก
ครับ ถ้าพี่น้อง ชมรายการแล้วอยากจะมาเยี่ยมบ้านอบูฮุรอยเราะห์เนี่ย อาจารย์ช่วยแนะนำครับมาอย่างไรอยู่ตรงไหนของจังหวัดนราธิวาสฮะ
ก็ยินดีอะฮลันวะซะฮลันพี่น้องที่จะมาเยี่ยมของบ้านเด็กกำพร้าอบูฮิเราะห์ต้นอยู่ที่ใกล้กับหอนาฬิกา ถนนวิจิตรชัยบูรณ์ หรือว่ามาถามที่นี่ก็รู้เขารู้ส่วนมากก็จะรู้อบูฮิเราะห์หรือว่าทางบาบอยเย่ก็รู้
ครับ
อบูเด็กกำพร้า
อยากจะบอกอะไรกับบอบอเยกับมาม่า อยากจะพูดอะไรกับเขาอยากจะขอบคุณอะไรบ้างไหม
อยากขอบคุณที่มามากับบาบอดูแลมาตั้งแต่เล็ก มามาให้ความสุขบาบอก็ให้ความสุข มีทุกข์มีกิน
อืม
มา
พอใจที่อยู่ที่นี่
พอใจ
นะ ไม่ขอดุอาให้บอบอเลย
ก็
ขอยังไงลูก
รับบิฟิลลีวะลิวาลิดัยยาวะรฮัมมุมากะมาร็อบบายานีศอกีรอ
วิธีการทำดีกับบอบอมามาทำไง
ทำให้บาบอชื่นใจ
ทำให้บอบอชื่นใจนะครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ยัง
นี่เป็นสภาพ ของเด็กกำพร้าที่บ้านอบูฮุรอยเราะห์นะครับอุสตาดเย บอบอเยเนี่ยพาเด็กกำพร้านี่อยู่ในสภาพที่แน่นทีเดียวขึ้นยังไม่หมดเลยนะฮะเนี่ยยังเหลืออีกคนหนึ่ง วิถีชีวิตจริงของบรรดาเด็กกำพร้าย่อมเป็นเช่นนี้แหละครับเขาต้องอดทนต่อสู้ อินชาอัลลอฮ์ช่วยขอดุอาให้กับเขาพี่น้องสามารถร่วมบริจาคให้กับเด็กกำพร้าที่บ้านอบูฮุรอยเราะห์ แห่งนี้ได้นะครับอยู่ที่จังหวัดนราธิวาส อุสตาดเยหรืออาจารย์อิดริสนะครับซึ่งเราเองเราก็จะร่วมมือกันดูแลเด็กกำพร้าของบ้านอบูฮุรอยเราะห์จังหวัดนราธิวาสแห่งนี้เช่นเดียวกันอินชาอัลลอฮ์เราจะร่วมมือกัน สานฝันเด็กกำพร้าให้เกิดจริงกับการศึกษา
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันถูกรักเหมือนท่านนบีคือวิธีของผู้ยิ่งใหญ่โอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้ เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา เด็กกำ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้เราได้มาเยี่ยมเยียนบ้านอบูฮุรอยเราะห์เป็นบ้านเด็กกำพร้าด้วยการนำกับท่านฮะยีสุไลมานอับดุลฮามิดนะครับ เรารู้สึกดีใจที่ องค์กรที่ทำงานเด็กกำพร้าด้วยกันเนี่ยนะครับมา มาสานประสานงานกันเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องมุสลิมของเรานะครับรู้สึกยังไงบ้างครับฮะยีสุไลมานกับการที่ได้ได้มาร่วมงานกับเรารวมไปถึงบ้านอบูฮุรอยเราะห์นี้
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับ
รู้สึกดีใจที่ได้ทำงานด้านศาสนา ผมก็ไม่มีไม่มีใครได้รับมาคุณมนตรีมาเยี่ยมมาชักชวนมาให้ร่วมงานผมก็อัลฮัมดุลิลละห์ ได้ได้ร่วมงานกับมูลนิธิศรัทธาชน
จุนตีครับเป็นไงฮะ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็พอตั้งแต่มาจังหวัดนราธิวาสเนี่ย ได้รับความต้อนรับจากพี่น้องในจังหวัด
อืม
ค่อนข้างจะอบอุ่นมากนะฮะเมื่อรู้มามาจากมูลที่ศรัทธาชนนะโดยเฉพาะคุณสุเลมานคุณฮามิดเนี่ยซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่นะครับของในจังหวัดนราธิวาสนี้นะครับโดยเฉพาะที่บ้านบัวล้อนี่ก็ได้นำมาให้มาดูความเป็นอยู่ของชีวิตของเด็ก
ครับ อืม
ซึ่งถ้าเผื่อพูดถึงว่าสมบูรณ์หรือไม่ก็ยังขาดแคลนหลายส่วนนะฮะ
ครับ
เราจะเห็นว่าชีวิตตั้งแต่เช้ามายันยันเย็นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสถานที่อาบน้ำก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
อืม
นะครับว่าความจริงยังไม่พร้อมนะครับเพราะว่าจำกัดในเรื่องสถานที่นะครับก็อยากจะให้ได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้องนะครับต่อไปข้างหน้านี้
ครับ วันนี้เนี่ย ในการเดินทางนะตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งกลับมาเนี่ยนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับอยากจะให้นักวิชาการของเราที่ร่วมเดินทางกับเราได้ให้คำนะซีฮะห์ กับการทำงานเพื่อให้หัวใจของเราเนี่ยผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์แล้วก็ยำเกรงอยู่เสมอ อาจารย์อดัมพรภาพงามจะให้คำนะซีฮะห์นี้ครับเชิญนะ
ครับก็ฮัมดุลิลละห์ครับ ทุกสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับการเดินทางของเราเนี่ยมันเป็นการขัดเกลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขัดเกลาหัวใจเราตลอดเลยให้เราได้พบเจอเด็กกำพร้าที่มีความยากลำบากมันทำให้เราเนี่ยมาหาข้อเปรียบเทียบแล้วก็มาทบทวนตัวเราเองว่าเราเนี่ยมีอะไรแล้วเราและเขาเนี่ยขาดอะไรและเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ยังไงและสุดท้ายเลยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราเนี่ยย้ำเตือนกันเองในเรื่องของความบริสุทธิ์ใจในการทำงานศาสนาอย่างที่ที่นี่นะครับที่ฮัจญีสุไลมานพามาเนี่ยเด็กกำพร้าทุกคนเนี่ยหัวใจเขาบริสุทธิ์มากหลังจากนี้อีกสิบเจ็ดปีหรือยี่สิบปีเนี่ยคนเหล่านี้จะเป็นความแข็งแกร่งของศาสนาเราและถ้าหากว่าผู้ใหญ่อย่างพวกเราเนี่ยไม่มีความบริสุทธิ์ใจหรือว่ามามาให้การช่วยเหลือที่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรครับไม่ได้ผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเด็กเหล่านี้อีกยี่สิบปีในอนาคตอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ก็อยากจะฝากทุกคนแล้วก็ทุกคนที่ทำงานศาสนานะครับให้มีหัวใจที่บริสุทธิ์และเอาหัวใจของเราที่บริสุทธิ์เนี่ยมอบกับให้เด็กกำพร้าที่บริสุทธิ์ครับ
ใช่
นี่นะครับ